งอละงาม แล้วหลังจากนี้นำนิยายตะนง แล้วหลังจากนี้นำนิยายขึ้นมาตะวายาดแล้วงากปิดปลาลูกก็โตดโปรดช่วยเสริม แล้วงากปิดปรางลงบางก็ช่วยต่อเติมช่วยตรงเสริมเจ้ากานาที่แม่ป้าเคยได้ยิน นำนิยายที่ทุตนดังโดราขึ้นมาตะโกแล้วนี่นะแม่นะ แล้วไงแม่โปที่เคยจมสมตาวิน แล้วใจลือกว่านาลือลังแล้วได้กว้างยินแม่จมสิ้นบทสิบสองสะดองชน เงยสะดองชน ศิลปินอย่าดูหมิ่นศิลปะ กองขยะดูให้ดีก็มีศิลป์ แม้แต่องค์พระปิติมายังมีลากินคนเดินดินหรือจะสิ้นคำนิทา เอาละครับพี่น้องที่เคารพครับ ในช่วงนี้พี่น้องครับ เราจะยกสาลานิยายขึ้นมาสะเดยาดจินตะโกนะครับ อ่าก่อนจะจับบทสิบสองเหลือง นิยายเรื่องนี้จับตะไว้โปรตาปราณบุญนะครับ อ่าเกี่ยวกับเรื่องพระศรีสุทนนางมโนรา ในตอนนี้นะครับ นำสายตาของบรรดาคุณพ่อคุณแม่มาพบกับเมืองปัญจานคร รับบทพระศรีสุทนโดยท่านอาจารย์มโนราสุปันนาคเซนพี่น้องครับ รับบทเป็นดาวศรีสุทน เรื่องราวต่อไปเป็นอย่างไรพี่น้องครับติดตามชมมาครับลำลานนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปกับพี่น้องครับ งอแล้วว่าโง แล้วว่าหลักกลางเอ้ยบัดนั้นดาวที่จุตนปานกล่าวในตอนนี้งงเต่าเตย ปัวนี้เงาแล้วนั่นแหละไงหล่นใจแต่ปัวในมาจากกลีและโดดที่จูตน
ผัวในจักรีแล้วสีสู้ทนแล้วผัวในนี่จักรี สีสู้ทน
บรรยาย เอาเลยกับตาสีตุตน
สมติวงศ์พงนามข้าพเจ้า มีนามอยู่แล้วว่าพระศรีสุทน ตั้งแต่ได้สถาปนา ขึ้นครองราชย์ ยังนครเป็นเจ้านครแห่งนี้ ประชาชนก็มีความทุกข์ ไม่มีเกิดการข้าวอยากมากแพงแต่อย่างใด แต่นั้นแหละข้าพเจ้านี่ ก็ยังมีทหารคู่ใจ ที่ไปไหนมาไหนก็จะต้องเรียกพบเรียกเจอกันประจำ วันนี้ก็ถึงเวลา เห็นว่าจะต้องเรียกชาย เจ้าพรานบุญ ซึ่งเป็นคนที่วัด ติดตามมีความสามารถมีความรู้ เรื่องของการ จับสัตว์ ในป่าแห่งนี้ ในเมืองนี้ เจ้าพรานบุญมันรู้จักหมดตรงไหนตรงไหน แค่ตรงไหนมีป่าตรงไหนมีเสือตรงไหนมีสัตว์สารพัดรู้จักหมด เออวันนี้เห็นว่าจะต้องเรียกชาย มาคุยปรึกษาหรือว่าทำอย่างไรจึงจะไปจับสัตว์ ครบเวลาแล้ว โอ้เลยจะเรียกเจ้าพรานบุญ
ยกก็พรานบุญนั่นแหละคุณพรานใหญ่
พลานบุญนั่นแหละคุณพลานเอ้ย
กูจำนานพลอยแก่งเรือแต่เนื้อกาย
จำนานปล่อยแกงเรือแต่เนื้อใกล้แล้วจำนานปล่อยแกงเรือ แต่เนื้อใกล้
ยิงตะนูแมนยำที่มันอำลวดเลย
แม่นยำนั่นแหละนำลวดลาย
อลีปากายดำเนินคอยเดินมา
พากายดำเนินก็รีบเดินมาแล้วพากายดำเนินรีบเดินมา
โอแล้วลีปากายดำเนินโอหลักนานาโองาม
ในตอนนี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้พบกับพรานบุญนะครับ ซึ่งเป็นตารับใจของพระศรีสุทน ได้พบได้สัมผัสกับนายพรานหน้าแดง นะครับ โดราโบราณพี่น้องครับจะต้องมีนายพรานไอ้ยะ แหล่ดูแหล่ดู เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ
ก็ดี อืม บายใจเชิบเต้นนะ แหล่นังตะดม อืมไม่ยือไม่เอ กินข้าวแล้วเว้า โอ้ตามไม่เล่งนะ โกงจังมาเล่นเก้าตามไม่เล่ง อย่าไปคิดแกท่า ให้แกอีนอน ฮัลโหล เออ สวัสดีพงวงน้ำไปตามตองเหลือง เราเองนี่มีน้ำอยู่แล้วว่าตาปลานบุญตริก เป็นปลานหลับใจของเต่าซี่ทุตน นี่แหละเจ็ดวันที่เราได้รับคำสั่ง จากองค์เต่าที่ดูตนในอกไปลาเนื้อลาสัตว์ แต่ว่ามันเกิดเหตุผิดไปอันใดก็ไม่รู้ ครบเจ็ดวันเลยก็ยังไม่ได้เนื้อได้สัตว์ ทุกบ้านเมืองเรานี่ก็ลาว ไม่รู้ใครตั้งกฎขึ้นว่า พลานคนใดที่ว่าไม่มีช่วยเนื้อช่วยสัตว์ส่งทองปลาครั้งนี้ ต้องถูกตัดคอ เรานี่เห็นที่ว่ารอบนี้มันต้องตายเลย แต่ว่าไม่ตีตำปลือ ถ้าว่าอีตายก็ต้องตายเลยรอบนี้ เพราะว่ามันน่าไม่ออกจริงๆ ทุกนี้มันครบเจ็ดวันแล้วนี่อีก้าวขึ้นก้าวก้าวเต่าที่ดูต้นกับไม่อ่านขึ้น อีนี่ก็ไม่อ่านหลักนี้ ซากลัวแกแต่ออกประกาศไม่จับ ทุกเสาที่ดูต้นเราก็ไม่ได้เหล่าแก เราโลเป้ทำใจเคยไปทำอะไรตรงไหน เด็กนาดสิ้นไปได้กันตรงไหนอะไรพวกกันโลมัน เราจะตามไปสาบก็สวย เด็กออกไปเที่ยวนั้นไปตามหมู่กิโลเมตร สำคัญเท่าที่ดูต้นเรานี่ เออใช่ก้าวแกลุย ซึ่งนี่นี่ก็ไม่อ่านหลักนี่ไม่เทตำผือ ให้ยะ อีไปบอกความจริงก็ไม่อ่านบอก เอ๊ะ
เรื่องเคย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เที่ยวมาบนอยู่หน้าพระราชวัง
ใช่อยู่ในห้องฉันเห็นเมมีอยู่
กับกายกับข้าเสียง
ฮะ
ไอ้บุญไม่
โอ้ เอ๊ะทำผือที่นี่
ต้องเรียกเลย ไอ้บุญ ไอ้บุญ
รู้จักเราจัง ผมผม
อยู่ไหนน่ะ
อันใกล้อ่ะ
เสียงนี้จำไม่ได้เหรอ
จำเสียงกันกับกายกับข้าแต่ว่าเด้ไม่เห็นตัวมัน
แต่เรา จำเสียงเจ้าได้
อ๋อนี่
ปั่นปลื้อวันนี้
นี่จำเสียงเราได้อยู่
จำได้ เจ้าสัตว์ เอาเนื้อเอาปลามาถวายเราใช่ไหม
ขัวเท่าที่ดูต้นแล้วนี่เสียงปะนี้ อันนั้นนั่นใกล้เสียงว่า ต้นไม้อะเน้นต้นไม้อะเสียง
ใช่แล้วเราเนี่ย
เน้นต้นเพื่อนเล่า
ไม่ใช่ทนเพื่อน
โทษที่พระองค์ เฮ้เฮ้พระองค์ ปนีตาปนีตา
ปันปลื้อ
เฮ้เฮ้ไอ้อำมาตย์เจียงตัวที่ตา เราก้าวไปกลางในว่านี่เล่นกันแต่ปลาโหนกมันไม่ไก่ได้ยินได้พระองค์
อ่าเข้ามากันนั้น
ฮัดตู้เราเปิดอยู่ไหมอ่ะ
แล้วก็ตู้ก็ไม่จะได้ปิดร้อยนี่แต่ว่าล็อกแจไว้น้อยๆ
อ้าว เอาล็อกเจตำพลือเจียงมาเจียงเจียงเจียง
เออเอาตาม
เจียงลูกเจออก
ไม่วิชาก็ทำเอานะ เข้ามาเข้ามา
ก้าวไปแล้วนะพระองค์นะ
ครับเข้ามาเลยมาเราธุระร้อนอยู่นี่
ตะเก อีตะไว้ต่างบมได้ต่างกลมเออบังกลมพระองค์
นี่นี่นี่มามามาลูกไม้นี่ต้องมีเรื่องราว
ไม่ไม่ใจอย่างเรื่องไรพระองค์นี่พอดีว่าไปไล่วันนึงกิดถึงกองใจเนี่ยแต่ยอกเล่นมั่งประดันเนี่ย
อ๋อกองใจเคย
กองใจพระองค์อะไร
อ๋อกองใจเรา
เออ
อ๋อ เออแล้วขอบใจ
ถึงอันกินข้าวกินน้ำกินเลยเหล่าไม้อะพระองค์
นะ ไอ้กินนั่นกินเลว
น้ำโคกน้ำแก๊สไรเราพวกนกกินไรกินมั่งแล้วนะ
เรียบร้อย
โอ้ฮัน
ก็จัด นางสนมจัดมาเรียบร้อย
โอ้ฮันเฮพันนี้แต่พระองค์ก็ว่าแต่ว่ากินเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวทำเลย นี่โบราณก็ว่า โอ้กินเจ็ดแล้วนอนนี่เทวดาให้พ่อให้มังให้มีก็ว่า
อ๋อ
นี่กินเจ็ดแล้วนอนแต่พระองค์นอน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 
โอ้ยข้อนี้ถ้าว่ากินเสร็จทำการ
ก็เทวดาเจียงบ้านลูกหลานนับปรี
อ๋อ ไม่เรียมกับปานนั้น
มันแน่นอนแต่พระองค์นอนกินเรียกก็นอนนอนนอน
มันกินแล้วแต่ว่ามันขาด
ก็ได้ได้ลาวละพระองค์ ฉลามก็กินเลวโก้กินเลวสปอนเซอร์กินเลว
แล้วมันเป็นน้ำทั้งเพ
เป็น
ข้าวก็กินแล้ว
ข้าวกินเลวเฮ้ยงานเยื่อเลว
แต่แต่ แต่ที่ขาดนั่นคือโปรตีน
โปรตีนนึ
โปรตีน
โอ้โปรตีนหัวอะไรพระองค์โปรตีนนึ
เราไม่เสวยวัว
ไม่กินหัว
ไอ้ชอบเสวยคือสัตว์ป่า
นี่นี่นี่กูทราบ
ฮะ พวกปลาพวกสัตว์พวกนี้เนี่ยกวางเก้งมันนี่นี่ของโปรด
นี่พูดกันปันนี้กูไร่ท่วงเนื้อนี่อ่ะ ทำหรือแล้วอย่าไปกินเราเออกล้องปนันไม่ได้นี่สัตว์สงวนเพนี่ไม่ความว่าเนื้อกวางเนื้อเก้งนี่สัตว์สงวนเพนี่อย่าไปกินนะไม่ได้นายจับโอ้
แล้วใครมาจับเรา
นายเขาจับเลยสัตว์สงวนพระองค์
นายจับเมื่อเราเป็นพระราชาของเมืองนี้หรอ
โอ้โห กูกะ ไม่รู้ ไอ้ไอ้เอิญไม่กินพระองค์เนื้อหมูเนื้อแม่เลยแบบนี้
เอาหมูเอาแต่ไปเป็นหมูป่า
หมู่บ้านไม่เอาพระองค์
ไม่เอาหมูป่าหมูบาน
ที่เขาใกล้ในลาดนี่โลช่องโลไอ้นี่
มันนวลไป ไม่เหนียว
ไอ้จ้า ทำทำเพื่อทีนี้
เรานึกออกแล้ว เมื่อเจ็ดวันที่แล้วเจ้ามารับอาสาเรา เพื่อจะไปหาหนึ่งหาพระ
อันในพระองค์
และอยู่ไหน อยู่ไหน
ไอ้ยาลังกะ
ได้มาไหม
มันมันคือพันนี้เลยพระองค์คือว่าอ่า
คือว่าหรือคือว่า
เอ๊ะ ไอ้ยะ มัน คือพันนี้พระองค์
พันหรือ
มัน เนื้อหมูมันกินดีนะเนื้อหมูป่าเนื้อกวางเนื้อเก้งกัน แต่ว่านี่มัน ไม่ไม่ได้สักสิ่งหนึ่งนี่
อ๋อ ถ้าไม่ได้ปันนี้เจ้าจะต้อง ต้องลงโทษเจ้า
ย่าอะไรพระองค์ย่า
เพราะเจ้าท่านย่าเราเองใช่ไหม
เอา เฮ้พระองค์พระองค์ นี่เดี๋ยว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 อย่าอย่าอย่าเพิ่งกลิ้วอย่าเพิ่งกลิ้วอย่าเพิ่งกลิ้วให้อย่าอย่า อย่า
ต้องลงโทษเจ้า
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนกวางกวางกวางตะกี้กวางตะกี้กวางตะกี้ คือคือมันพันเด
พันหรือ
ไม่ใจวายอีอกไม่ใจวายอีเต็ดและ ม่อมฉันนี่หลับปากจริงแล้วว่าก้าวไปอ้าเหนืออ้าทัดหมาตาว่ายันแต่ว่านี่มันเกิดเหตุเพจเผยเลยก็ไม่รู้เจ็ดวันที่แล้วข้าพเจ้าก้าวไปในป่า
อืม
พอก้าวไปถึง ไม่ปบลอยสัตว์ไม่ปบลอยหมูไม่ปบลอยมีสักสิ่งนึงนี่พระองค์ ลอยหมูก็ไม่ปบลอยมีก็ไม่ปบ ถึง มันมันก็ไม่ได้เลยสักสิ่งนึงนี่ตำเรือ
อ๋อ นี่วัดสรุปเลยว่าคือกัด ที่รักษาตกลงไว้อันคือยกเลิกทำไม่ได้
กะอีก้ากะตายอีวายกะโหลดเลยโปร่งโผล่มันหน้าไม่ได้จริงๆไม่ได้ตำปลือ
เอาปันนี้จะบุญ
ปั้นปลือลง
เอาปันนี้ปันนี้ เราจะให้โอกาสกับเรา
อ๋อนี่มันก็วัด
ให้โอกาสเนี่ยโอกาสเพื่อให้เจ้านี่
ม่อมฉัน
ไปทำให้นะในเราอีกครั้งนึง
อ๋อนี่ม่อมฉันไม่ตายนะรอบนี้
เดี๋ยวนี้เรามีความเมตตา
ไอ้ยาลังกาเลตา หลอดตายเรียบลง
เจ้าอาจจะมีอุปสรรคอย่างใดก็ได้ไม่แน่
ตึงตึงให้โอกาสมันปลื้มลง
ฮะ เจ้าจะต้องไปอีกครั้งนึง
นี่ให้เข้าป่าเรา
ก้าวป่าลาวเดี๋ยวนี้
โอ้แล้วมาไม่ตันให้เหนื่อยที่นี่
ก็ไม่นั่นก็ตายแต่ทีนี้
เอาไปไปมาเออไปกับไปปลงไม่ตายเลยไม่ตายไปกับไปไปกับไป
ฮะ ฮะ
ไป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 
เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ เจ้าต้องเดินทางจัดสัมภาระไป ให้พร้อม
เอา กับ
ก้องกินก้องจ่ายจัดไปพด
เอาให้โอกาสเขาข้าพเจ้านี่ไปเก็บดับพับป้ายเรียบร้อยก่อน
ถูกต้อง
หาได้จะปนันม่อมฉันไป
และแต่ว่าถ้าไม่ได้มา
ถ้าไม่ได้เป็นปลื้มลง
ไม่ต้องกลับมา
โอ้เฮ้แต่ว่านี่ม่อมฉันสั้นหนีท่านสงสัยเกิดหลังบอกเหตุขึ้นนี่พระองค์
ปันเรือเจ้า
เพราะว่าเด้นี่และเจ็ดวันที่เลี้ยวนี่ข้าพเจ้าไม่ได้เหนือได้ทัดทิ้งเลย
อืม
แต่ว่ามันเป็นสิ่งแปลกประหลาด
ไอ้ไรล่ะ
มันเล่เล่มันที่มันม่อมฉันว่าในเป็นคนยิง
คุณยิง
อืมแต่ว่ามันแปลกประหลาดตรงที่ว่าโตนบุญนั้นมันเป็นคนยิงมันสวยสดงดงามเราก็ งาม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 แต่ละคน
อ๋อ อันตาเป็นสัตว์เหมือนกัน
มันไม่จ่ายเลยแต่ว่าตัว
มันเป็นสัตว์
เป็นสัตว์เออ
สัตว์รี
อ๋อเออ แต่ว่ามันไม่จ่ายสัตว์รีแบบนั้นพระองค์
เออไม่ใช่สัตว์รีปนันแล้ว
โทนบนมันสัตว์รีมันที่พระองค์ว่าเนี่ยแต่ว่าเด้พอเลยพันไปได้ตาลางดิ
ปันหรือ
โทนลางมันเลยอยู่มันไก่เจอยู่อะไรแบบนั้นเลย
โอ้มีหางมีซอยเหมือนกัน
มีหางมีโรยมีค้นมีไรนี่แหละตาตั้ง
อ๋อ
อยู่มันนกอยู่มันไก่เจเลยพนันเลยพระองค์ ทุกนี้ ม่อมชั้นหวาดนี่ถ้าว่าปันปลือมาลื้อถ้าว่าถ้าขุบไม่ได้ซัดไม่ได้เหนือไม่ได้เลยนี่พระองค์ถ้าว่าจับโมนี่มาให้ได้ไหมอ่ะ
เป็น ก็มัน เอามาเลย
เอามาเลขโอนนะ
เป็นเรื่องแปลก
เออ
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ถ้าว่าคุณสมมุติถ้าไม่ได้ซัดต้องเอาโมนี่มาให้พระองค์
ต้องได้มาสักอย่างหนึ่ง
ไม่ได้เหนือต้องได้นางรอบนี้
ต้องได้ถ้าไม่ได้มาถือว่า
ฮ่าได้แต่ปนันพระองค์
ชีวิตเจ้าหมดมวย ฮะ
คือรอบนี้ไม่ไม่ไม่ฆ่านะ สัญญาแล้วนะไม่ฆ่านะ
ไม่ฆ่าแต่ว่านั้นแค่ไปพบมันไปพบมาแกน้อย
นี่มัน ก้าวไปในป่าลึกน่าจะเป็นป่าหิมพานต์พระองค์
โอ้นี่เจ้ามีวิชาความรู้ก้าวหรือไปมาพานนะ
โอ้แน่นอนนี่พระองค์นี่อย่างเรื่องหนึ่งเลยที่ข้าพเจ้าไม่เล่าให้ฟังที่
ไอ้ร้อยลาว
ล่าว่างทางนี่ข้าพเจ้าไปพบพญาครุฑดู
อ๋อ
มันเชี่ยวนาคอยู่พอดี ถึงแต่เลกันไว้ยิงครุฑนั้นเนี่ยมอว่าพระองค์แต่ว่าเด้นี่พอยิงปั๊บ มันปล่อยนาคล้นลงครุฑบินนี้แล้วก็ไม่ได้จับ
อ๋อ
แต่ว่าอันในบางเกิดพอนาคอันปอบปลัดพลึงมันแปลงร่างเป็นคนเที่ย ก็มันบอกว่ามันเจอเต่าจุมปูจิต
ชื่อว่าท้าวสุภูจิต
อืมในมันว่าเราอันไปช่วยชีวิตมันก็บอกกอบใจกันเลยได้พวกเกลือกันเสีย
ไปช่วยชีวิตมือดอย
การเล็กไปหลบทีเล่วันนี้
อ๋อ
ถึงนี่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 มันมันอย่างมันอย่างไงพวกวิเทศมาทิ้งหนึ่งกันเลย
ไหนไหนไหนไอ้ไอ้ไรไอ้ไร
เล็กเดียวใจม่อมจันอยู่บ้านดึงเวเอาไว้บ้านจะเลี้ยว มันว่าเป็นบ่วงนาคบาศลง
อ๋อบ่วงนักขบาท
ถึงมันว่า บ่วงนี้หมายความว่าถ้าพอยกขึ้นอธิษฐานแล้วก็โยนปลึงจะกลายเป็นพญานาคก้าวไปลัดลางหมายความว่าเราต้องการได้ซึ่งไหนก็บ่วงนั้นก็จะไปลัดจับไม้ทันที
อ๋อ
ถึงนี่นี่นี่ม่อมจันวางแผนไว้แล้ว ว่า
ปัดหรือ
อีโมวันในโมวันเดี๋ยวที่ม่อมจันเห็นนั่นที่ช่วยช่วยกัน ถ้าว่าพันปลือแล้วถ้าว่ายิงไม่โตกับม่อมจันเอียวบวงนักบาศต้องเต่าจุมปูจิตไอ้กลื้อเรานี่เลยไปจับเล่
อ๋อนี่เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเจ้านี่ ตอนนี้ ชะตาจะไม่คาดแล้ว
กาม่อมจันว่าพนันในหน้าไม่ตายพระองค์
เออ ตอนนี้มีข้องมาช่วยเหลือ
มีกล้องช่วยแล้ว
อ่านี่ เห็นไหมถือว่าคนนั้น ยังมีบุญวัฒนาอยู่นี่
โอ้ไม่อันไม่เจอก็ไม่ให้เจอบุญไม่พระองค์
เออนั่นแหละ
อืม
บุญพาวัฒนาตรงก็ว่านะ
อันไง
อ่าเพราะฉะนั้น เจ้าก็เอาบ่วงนี้ไปใช้จ่ายเป็นประโยชน์
ม่อมฉันลงเอาไปจับเล่นะ
เราไปจับมาแล้วมาถวายเรา
แต่ว่าบันปลือม่อมฉันก็เข้าไปล่าเมียรักเดียวปลุง
เอาแต่เรื่องนั้นนั้น
นาเจ็ดวันเหลียวโกงใจเมียดิ
อืม
นะ
ได้
ขนาดม่อมฉันตุนลาบลง
เอาแล้วเอาก็ให้ปฏิทิมีชัย
ครับวัดดีครับ
ให้เดินทางปลอดภัยแต่ถ้าเกิดไม่ได้มา
ได้รอบนี้สัญญาแน่นอน
เออถ้าไม่ได้มาหมายถึงว่าไม่ต้องกลับมา
ไม่กลับเลยต้องไม่ได้
ไม่ต้องกลับมาเลย
ผม
แล้วเราคอยสร้างให้เสนาไปตามประหารชีวิต
อ๋อเห็นว่าไม่ให้กลับแล้วตามไปใส่ลาวอย่าน้ำ
แล้วถ้ามาฆ่าแล้วถ้ามาฆ่ากันในวังก็ว่าออกกษัตริย์ ไม่ให้ความเมตตาเราเลย
เออเอาตาปลงแต่ว่ารอบนี้ปันปลือมาลืบต้องได้
เอาจ้ะขนาดก็เอาให้เจ้าเดินทาง
ถ้าปนั้นตุนลาบลง
เอาเลยไอ้ปฏิทิมีชัย
แล้วก็ว่านางเมียเธอเจ้างามค่ะเอ้ยอ๋องาม ลาหลับลง
โอ้เร็วว่าโอ้ รักโอ้งาม เร็วโอ้งามเอ้ยงามเอ้ย